พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของค่าย Ducati นะครับที่ได้มีการแนะนำมอเตอร์ไซค์สปอร์ตรุ่นใหม่ล่าสุด แปดเก้าเก้า Panigale ที่งาน Big Motor Sale ครั้งที่หนึ่งครับ เมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมานะครับในงาน Big Motor Sale ไบเทคบางนากรุงเทพนะครับ Ducati ได้มีการเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตรุ่นใหม่ล่าสุดก็คือ แปดเก้าเก้า Panigale สีแดงสดนะครับซึ่งหลายคนนั้นเห็นแล้วก็บอกว่านี่คือรถสปอร์ตรุ่นใหม่ล่าสุดที่อยู่ในความฝันของใครหลายๆคน โฉมหน้าของ แปดเก้าเก้า Panigale นั้นก็ไม่แตกต่างไปจาก หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า Panigale ครับนี่คือ super mid นะครับเป็นคำนิยามศัพท์ใหม่ของ Ducati ซึ่งถือว่าเป็นรถสปอร์ตขนาดกลางนะครับที่มีความเป็นสุดยอดในขนาดเครื่องยนต์ เก้าร้อยซีซี นี่คือรถสปอร์ตที่คนไทยกำลังจับตามองอย่างมากในขณะนี้นะครับเพราะว่านี่คือการประกอบในประเทศนะครับโดยใช้ราคาเป็นเงื่อนไขสำคัญ ก่อนหน้านี้นะครับ แปดเก้าเก้า Panigale ที่นำเข้าสู่ตลาดเมืองไทยนั้นวางราคาอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่เมื่อมีการประกอบในเมืองไทยของเรานั้นครับปรากฏว่าราคานั้นลดลงมาอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทถูกกว่าเดิมนะครับ สองแสนห้าหมื่น บาทเลยทีเดียวทำให้หลายคนที่ซื้อไปก่อนหน้านี้ต้องช้ำใจพอสมควรครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ แปดเก้าเก้า Panigale ที่เปิดตัวในเมืองไทยนั้นมีการแถมท่อ Termignoni อีกหนึ่งใบนะครับเป็นของแถมหลายคนที่ได้ยินราคาแล้วเห็นของแถมแล้วนะครับบอกว่าโอ้โหพลาดไม่ได้เลยทีเดียวกับ แปดเก้าเก้า Panigale ประกอบในประเทศไทย ซึ่ง แปดเก้าเก้า Panigale ในเมืองไทยของเรานั้นจะมีสีแดงเพียงแค่สีเดียวเท่านั้นนะครับส่วนสีขาวนั้นเป็นตัวที่มีจำหน่ายในต่างประเทศนะครับเมืองไทยไม่มี จุดเด่นของ แปดเก้าเก้า Panigale นะครับก็คือเครื่องยนต์ L-Twin Super Quadro นะครับที่มีขนาดของลูกสูบใหญ่เกือบเป็นสองเท่าของช่วงชักนั่นเองครับ นี่คือสิ่งที่ Ducati นั้นมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งกับเครื่องยนต์บล็อกใหม่นี้ที่ให้พลังแรงม้าสูงสุดถึง หนึ่งร้อยสี่สิบแปด แรงม้าเลยทีเดียว แปดเก้าเก้า Panigale นะครับสามารถปรับโหมดการทำงานของเครื่องยนต์ได้นะครับสามโหมดด้วยกัน โหมด Race นะครับก็คือโหมดของการแข่งขันให้แรงม้าเต็มๆนะครับ โหมดสปอร์ตนั้นนะครับก็มีแรงม้าที่สูงสุด ขณะเดียวกันโหมด Wet ก็หมายถึงพื้นเปียกแฉะนะครับมีการลดแรงม้าลงมานะครับให้เหมาะสมกับการใช้งานนี่คือ แปดเก้าเก้า Panigale Super Mid ใหม่ล่าสุดของ Ducati ในเมืองไทยณขณะนี้ครับ สำหรับโครงสร้างตัวถังเป็นแบบ monocoque อลูมิเนียมอลลอยเช่นเดียวกับ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า Panigale นะครับน้ำหนักเบาเพียงแค่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า กิโลกรัมเบาะนั่งนะครับสูงประมาณ แปดร้อยสามสิบ มิลลิเมตรถือว่าสูงพอสมควรกับคนไทยนะครับต้องเขย่งนิดนึงใครที่ช่วงขาสั้นนะครับต้องเขย่งหน่อยหนึ่ง นอกจากนี้แล้วยังมีระบบ ดี ที ซี นะครับ Ducati Traction Control พร้อม เอ บี เอส และก็ระบบใหม่ล่าสุดครับ อี บี ซี ก็คือ Electric Braking Control นั่นเองครับ และนี่ก็คือ แปดเก้าเก้า Panigale รุ่นใหม่ล่าสุดของ Ducati ในเมืองไทยที่มีการเปิดตัวไปแล้วที่งาน Big Motor Sale มาดูกันต่อครับกับรถสปอร์ตรุ่นใหม่ล่าสุดของ Ducati ก็คือรุ่น Scrambler ที่ได้มีการเปิดตัวอย่างไม่เป็นทางการไปแล้วในงาน World Ducati Week ที่อิตาลีช่วงวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมานี้เอง Ducati นะครับได้มีการเตรียมแผนเปิดตัว Scrambler รุ่นใหม่ล่าสุดรถวิบากกึ่งถนนนะครับที่หลายคนกำลังจับตามองอยู่ในขณะนี้เพราะว่ารุ่นนี้จะใช้ไทยเป็นฐานผลิตออกสู่ตลาดโลกอย่างแท้จริงครับ โดยมีการเน้นรูปทรงดีไซน์แบบย้อนยุคกลับไปสู่อดีตของ Ducati นะครับที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานของ Scrambler มากกว่า ห้าสิบสอง ปี โดยครั้งนี้เป็นเครื่องยนต์ L-Twin ขนาด แปดร้อยสาม ซีซี นะครับของรุ่น Monster เจ็ดเก้าห้า ที่ได้มีการเลิกผลิตไปแล้วในขณะนี้ถูกนำมาประยุกต์ดัดแปลงใส่ในรุ่นของ Scrambler นั่นเองครับ สำหรับการเปิดตัวเป็นทางการนั้นอาจจะเป็นที่งาน Intermot ของเยอรมนีหรือ EICMA Show ที่อิตาลีติดตามข่าวคราวกันต่อไปครับ ส่วนเจ้าคันนี้ครับ Monster เจ็ดเก้าห้า ซึ่งเป็นมอเตอร์ไซค์สปอร์ตขนาด แปดร้อยสาม ซีซี ที่มีการเปิดตัวในเมืองไทยไปแล้วเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ที่ผ่านมา และได้สร้างเกียรติประวัติอันยิ่งใหญ่ให้กับ Ducati ในเมืองไทย ยอดจองถล่มทลายนะครับมากกว่า สามร้อย คันในงานครั้งนั้น เป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของรถบิ๊กไบค์ในเมืองไทยเลยก็ว่าได้ Monster เจ็ดเก้าห้า นะครับคือรถที่มีประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ในเมืองไทยของ Ducati เพราะว่านี่คือรุ่นแรกทำให้ Ducati นั้นสามารถแจ้งเกิดในเมืองไทยได้อย่างสวยงามนะครับกับรถรุ่นนี้ แต่ว่าล่าสุดนั้นนะครับ Ducati ได้มีการยกเลิกสายการผลิตรุ่นนี้ไปเรียบร้อยแล้ว หลายคนจึงสงสัยครับว่า Ducati จะมีรุ่นใหม่มาทดแทน Monster เจ็ดเก้าห้า ได้อย่างไรนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่มีราคาประหยัดนะครับ โดยการเปิดตัวครั้งแรกนั้นอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ นี่คือราคาที่ทำให้หลายคนนั้นอดจะไม่ไหวกับ Ducati Monster เจ็ดเก้าห้า ในเมืองไทย อย่างไรก็ตามนะครับ Ducati ได้มีการพัฒนารุ่น เจ็ดเก้าหก ต่อเนื่องอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็นรุ่นสวิงอาร์มแขนเดียว พร้อมเบรก เอ บี เอส ทำให้ราคาของมันนั้นขยับขึ้นมานะครับอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นราคาที่ถือว่าหลายคนนั้นยอมรับได้กับสวิงอาร์มแขนเดียวที่มีความโดดเด่นสวยงามมากกว่า เจ็ดเก้าห้า สวิงอาร์มแขนคู่อย่างแน่นอน Ducati Monster เจ็ดเก้าห้า นั้นถือว่าเป็นประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่งของวงการมอเตอร์ไซค์ในเมืองไทยนะครับด้วยเงื่อนไขของรถมอเตอร์ไซค์ที่มีราคาไม่แพง ในสายตาของคนไทยนั้นถือว่า Monster เจ็ดเก้าห้า เป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่มีความคุ้มค่าในแบรนด์ของ Ducati เครื่องยนต์แบบ L-Twin สองสูบนะครับให้พลังแรงม้าที่เพียงพอต่อการใช้งานในเขตเมือง นี่คือมอเตอร์ไซค์พื้นฐานของ Ducati แบบ Monster โดยมีสัญลักษณ์โครงสร้างตัวถังแบบ Space Frame นะครับท่อเหล็กกลมสานไขว้ไปมาหรืออีกชื่อหนึ่งที่เรียกกันว่า Trellis Frame นั่นเองครับ หลายคนที่สงสัยนะครับว่าการจากไปของ Monster เจ็ดเก้าห้า ในครั้งนี้จะมีรุ่นไหนเข้ามาทดแทนนะครับก็ปรากฏว่า Monster แปดสองหนึ่ง ได้มีการเปิดตัวไปแล้วในต่างประเทศนะครับและเตรียมพร้อมจะเปิดตัวในเมืองไทยอย่างแน่นอนในเร็วๆนี้ Monster แปดสองหนึ่ง นั้นนะครับโดดเด่นด้วยเครื่องยนต์ L-Twin ขนาด แปดร้อยยี่สิบเอ็ด ซีซี ซึ่งมีปริมาตรกระบอกสูบที่สูงกว่า Monster เจ็ดเก้าห้า นะครับและให้พลังแรงม้าที่สูงขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง แรงม้าเหนือกว่า Monster เจ็ดเก้าห้า แบบคนละเรื่องนะครับเป็นการเปลี่ยนพื้นฐานเครื่องยนต์ใหม่ล่าสุดเพราะว่า โดยปกติแล้ว Monster เจ็ดเก้าห้า นั้นเป็นเครื่องยนต์แบบระบายความร้อนด้วยอากาศและมี oil cooler เป็นตัวช่วยแต่ครั้งนี้นะครับเป็นการใช้หม้อน้ำเข้ามาเป็นตัวระบายความร้อนให้อย่างชัดเจน นี่คือพื้นฐานใหม่ล่าสุดของ Monster นะครับที่มีการออกแบบด้วยการขยายช่วงล้อให้ยาวขึ้นนะครับและทำให้รถนั้นมีความสวยงามลงตัวมากยิ่งขึ้นท่อไอเสียนะครับออกล่างนะครับไม่ได้ออกบนเหมือนที่ผ่านผ่านมา สังเกตดูนะครับเห็นว่าท่อไอเสียนั้นเป็นรูปแบบดีไซน์ที่แตกต่างไปจาก Monster เจ็ดเก้าห้า อย่างเห็นได้ชัด ระบบกันสะเทือนหน้าเป็นแบบ Upside Down ของ Kayaba นะครับขนาดแกน สี่สิบสาม มิลลิเมตรส่วนโช้คหลังเป็นของ แซก นะครับที่สามารถปรับระดับได้ นี่ก็คือความโดดเด่นของ Monster แปดสองหนึ่ง รถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตขนาด แปดร้อยยี่สิบเอ็ด ซีซี โฉมใหม่ล่าสุดของ Ducati นะครับเป็นการประกาศสายพันธุ์ใหม่ ในแบบหม้อน้ำที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนกับ Monster ขนาดเล็ก แม้ว่าขณะนี้นะครับ Ducati ยังจำหน่ายรุ่น Monster เจ็ดเก้าหก เอ บี เอส อยู่แต่ก็คาดว่าอีกไม่นานนะครับคงจะมีการเลิกผลิตไปอย่างแน่นอนและจะมีการเปิดตัว Monster แปดสองหนึ่ง นะครับคิดว่าในช่วงปลายปีนี้เป็นอย่างช้าที่สุดนะครับที่เราจะได้เห็น แปดสองหนึ่ง เข้าสู่ตลาดเมืองไทย เรื่องของราคานะครับยังไม่สามารถยืนยันได้ขณะนี้ว่าราคาของมันนั้นจะอยู่ที่เท่าไหร่กันแน่เพราะว่าถ้าดูจากราคาของตัว Hypermotard นะครับอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท Hyperstrada อยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเห็นชัดเจนนะครับว่าราคาของบล็อกเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับที่เป็นบล็อกตัวเดียวกันนั้น ค่อนข้างสูงครับ เพราะนั้น Monster แปดสองหนึ่ง จึงคาดว่าจะมีราคาอยู่ที่ประมาณ สี่แสนห้าหมื่น บาทบวกลบซึ่งมาทดแทนราคาของ Monster เจ็ดเก้าหก เอ บี เอส นั่นเองครับ เอาละครับเวลาในเบรกนี้ก็หมดลงอีกแล้วพบกับรายการกันต่อในช่วงหน้าพักสักครู่ครับ